ปาฏิหาริย์หลวงปู่สมเด็จลุน จำปาศักดิ์ สปป.ลาว ปาฏิหาริย์หลวงปู่สมเด็จลุน นครจำปาศักดิ์ สปป.ลาว เรื่องราวของหลวงปู่สมเด็จลุน พอจะประมาณเล่าไว้เป็นอนุสรณ์ได้ดังนี้ เรื่องหนึ่งคือ ในสมัยฝรั่งเศสใช้อำนาจด้วยความโลภตามสันดานของนักล่าเมืองขึ้น โดยคิดว่าชาติอื่นบ้านเมืองอื่นด้อยอารยธรรมกว่าตน และมักอ้างว่าเข้ามาเพื่อปกครองเพื่อขจัดความด้อยอารยธรรมให้แก่ชาติที่ตนเข้าไปล่าเอาเป็นเมืองขึ้นเป็นบุญคุณเสียอีก การเข้ามาปกครองของฝรั่งเศสครั้งนั้นเป็นการแบ่งแยกเอาดินแดนไปจากอกของประเทศไทยโดยตรง ไม่ยอมก็ต้องยอม เพราะไทยในครั้งรศหนึ่งร้อยสิบสองนั้นมีแต่หอกดาบมีดพระไว้ทำศึกสงครามแต่หามีปืนไฟเรือรบจะต่อกรกับเขาไม่ จำเป็นจำใจยอมให้ไปตามนโยบายรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่ไว้โดยยอมเสียประโยชน์ส่วนน้อยไป การเข้ามาปกครองราชอาณาจักรลาวในครั้งนั้น มีนายมอปาวีเป็นผู้สำเร็จราชการมีอำนาจเต็ม นายมอปาวีได้ข่าวว่า เจ้าผู้ครองนครจำปาสักคิดแข็งข้อกระด้างกระเดืองจึงคุมกำลังมาหวังจะจับกุมตัวไป ตอนนั้นเจ้าผู้ครองนครจำปาสักมีความเคารพสำเร็จลุนว่ามีอำนาจอภินิหาร จึงขอให้มอปาวีอนุญาตให้หลวงปู่สำเร็จลุนเดินทางไปกับตนด้วย ซึ่งมอปาวีก็ยินยอม เมื่อเจ้านครจำปาสักและหลวงปู่สำเร็จลุนไปถึงท่าจอดเรือริมฝั่งโขงเป็นเรือขุดลำใหญ่ บรรทุกคนได้หลายสิบ มอปาวีให้เรือประจำตำแหน่งของตนก่อนที่จะขึ้นเรือหลวงปู่สมเด็จลุนได้บอกว่าให้ขึ้นเรือให้ดีเดี๋ยวเรือจะล่ม พอหลวงปู่สมเด็จลุนก้าวเหยียบแคมเรือเป็นก้าวแรกเรือก็เอียงวูบลง มอปาวีเห็นปาฏิหาริย์แล้วเกิดความหวั่นเกรงจะไปทำให้เรือล่มเสียกลางทาง จึงยอมปล่อยกลับมาทั้งสองคน บางคนเล่าว่าบางครั้งหลวงปู่เอาใบไม้หรือไม่ก็ฝาบาทวางบนผิวน้ำเหยียบลอยข้ามฝั่งมา บางครั้งยืนกลางลำเรือให้เรือข้ามฝั่งโดยไม่ต้องมีคนพาย บางครั้งท่านเห็นชาวบ้านเขาตำส้มมะละกอหรือตำบักหุ่งกินกันแต่ขาดมะนาว จะบอกกับชาวบ้านว่าข้าจะไปเอามะนาวที่กรุงเทพมาให้ ท่านเดินทางออกไปพักหนึ่งกลับมาเอามะนาวมาให้เป็นที่แปลกใจงงงันไปตามๆกัน ครั้งหนึ่ง ท่านอุปสมบทมาหลายพรรษาแล้วถึงขั้นเป็นครูบาอาจารย์ ชาวบ้านเขาก็มาปรึกษากับโยมมารดาท่าน จะทำพิธียกท่านขึ้นเป็นสมภาร ท่านรู้เข้าก็ไม่ยอมให้ทำเพราะไม่อยากเป็น มันขัดกับความประสงค์ของท่านที่ต้องการอยู่อย่างมักน้อยสันโดษมีอิสระในการท่องเที่ยวปฏิบัติธรรมอย่างเดียว คุณโยมมารดาก็ไม่ฟังต้องการให้ท่านเป็นสมภาร จึงร่วมมือกับหมู่บ้านเวินไซจัดพิธีขึ้นจนได้ ท่านต้องเป็นสมภารด้วยความจำเป็นจำใจ โดยเหตุที่ขัดกับจิตใจของท่าน นับแต่นั้นมาท่านก็ประพฤติตัวให้ชาวบ้านหมดศรัทธาเลื่อมใส เพื่อจะหนีจากการเป็นสมภาร บ้านตึกขาว ท่านมาจากจำปาสักคราวใด ท่านชอบมาพักที่บ้านน้องชายท่านที่ตึกขาวเป็นประจำ หลายครั้งชาวเมืองอุบลเขานิมนต์เนื่องด้วยการทำบุญต่างๆท่านก็มาพักที่ตึกขาวก่อนแล้วจึงเดินทางไปตามที่เขานิมนต์ไว้ ปรากฏให้หลานเหลนท่านเห็นหลายครั้ง คือตัวท่านก็มีคนเห็นว่าไปนั่งสวดมนต์ในงาน แต่ที่บ้านตึกขาวก็เห็นท่านนั่งนั่งนอนนอนอยู่ไม่ได้ไปไหน เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันที่ว่าเห็นท่านไปกับผู้มานิมนต์ อีกเรื่องหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง ท่านล้างมือแต่ละครั้งต้องใช้น้ำถึงสามหาบใหญ่ ล้างอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานปากก็ท่องมนต์ไปพึมพำ การอาบน้ำก็เช่นกันต้องท่องมนต์ไปด้วย เขาเล่าว่าเวลาที่ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ตอนที่ท่านนั่งล้างมือหรือลงอาบน้ำในแม่น้ำโขงเป็นครึ่งค่อนวัน รู้ภาษานก บางครั้งที่ญาติโยมมานั่งคุยใกล้ๆมองเห็นนกมันจูจีกันบนกิ่งไม้ ท่านจะบอกว่า นกมันปรึกษากันว่าจะบินไปทางทิศไหนแล้วมันก็บินไปทางทิศนั้นจริงๆแสดงว่าท่านรู้ภาษาสัตว์ได้เป็นอย่างดี รูปลักษณะของหลวงปู่สำเร็จลุน จากความทรงจำอันเลือนของคุณครูวันกมณี ที่เคยเห็นหลวงปู่สมเด็จลุนเมื่อครั้งที่ตนอายุเก้าขวบสิบขวบกว่า ท่านเป็นคนรูปร่างผอมสูง ท่านเคยให้ตะกรุดไว้ บัดนี้ก็หายไปหมดแล้ว สำเร็จคืออะไร ขั้นสำเร็จเป็นคำเรียกสูงสุดที่ชาวบ้านชาวเมือง เขายกย่องแต่งให้ให้เป็นสำเร็จลุน ไม่ใช่สังฆราช ปกติจะต้องไต่เต้ามาตามลำดับเสียก่อน คือยาคู ยาซา ยาท่าน สำเร็จ แต่สำเร็จลุนได้ขั้นสูงสุด ชาวบ้านเขาเห็นสำเร็จลุนได้สำเร็จธรรม เขาจึงตั้งตำแหน่งนี้ให้ เพราะในเมืองลาวยังไม่มีองค์ไหนได้รับตำแหน่งนี้เลย มีแต่สำเร็จลุนองค์เดียวเท่านั้น สามตำแหน่งข้างบนองค์ที่ได้รับมีมาก เมื่อรวมชื่อตำแหน่งทั้งสี่อย่างแล้ว ก็คือผู้เป็นสมภารวัดนั่นเอง คำว่าสำเร็จไม่ใช่ยศทางการแต่งตั้ง แต่เป็นชาวบ้านชาวเมือง เขาเคารพนับถือ จึงแต่งตั้งเป็นประเพณีกันเอง เพื่อให้เป็นครูอาจารย์สอนลูกศิษย์เป็นเจ้าอาวาสสืบไป ความเมตตาของท่านล้วนเป็นที่ซาบซึ้งอยู่ในจิตใจคนทั่วไป มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ในทั่วแดนจำปาสักและบ้านเมืองใกล้เคียง เพราะท่านเป็นผู้ทรงวิทยาคุณ และมีคำสอนเป็นที่ชื่นชอบยินดี จึงมีมหาชนมาฟังธรรม และปฏิบัติธรรมกันมิได้ขาด ปาฏิหาริย์หลวงปู่สมเด็จลุน จำปาศักดิ์ สปป.ลาว